พวกเขาบอกกันว่า หากความเศร้าทั้งหมดมาถึงจุดจบ ดังนั้น ฉันเองก็จะเป็นผู้กอบกู้เอง แต่ว่าทำไม เหลือเพียงความว่างเปล่า ที่หลังของฉัน
หากทุกอย่างจบลง ฉันจะไปเปิดร้านตัดชุด
การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเหรอ ก็ไม่เลวนะ
ฉันเองก็แค่อยากเป็นคนธรรมดา
นี่คือความต้องการแบบไหนกัน งั้นก็ลุกขึ้นซะ แล้วมาสู้กับฉัน
เฮ้ย ทำไมกัน
ทำไมล่ะ ทำไมแก ถึงได้พรากพวกเขาไปจากฉัน
หวังว่าโลกใบนี้จะไม่ต้องการผู้กอบกู้อีกต่อไป
Phainon แห่งเอลิเชีย คุณมีเป้าหมายอะไรกันแน่
อ้า อ้า ใช่แล้ว ฉันก็แค่อยาก หากนี่ ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด งั้นฉัน จะเดินต่อไป จนกว่าฉัน จะไปถึงจุดสิ้นสุดนี้ ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่มีวัน